ปลูกข้าวโพด ฤดูแล้งครับ ใช้น้ำน้อย วันนี้วันที่สิบสาม มกราคมหกสี่ครับ ช่วงนี้ข้าวโพด ราคาดี ซื้อกันอยู่ตันละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ ทำช่วงธันวา มกรา กุมภามีนา จะได้ราคาดีครับ แปลงนี้ห้าไร่ครับ